หลังจากทิ้งช่วงมาประมาณ 8 เดือนนะครับที่ทาง vivo ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นระดับกลาง S15 Series ไป ตอนนี้ก็ถึงคราวที่จะต้องเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่แล้ว เป็น VIVO S16 Series ก่อนหน้านี้มีการเปิดตัวมาด้วยกันทั้งหมด 2 รุ่นนะครับ แต่รอบนี้เปิดตัวมาเพิ่มอีก 1 รุ่น รวมกันเป็น 3 รุ่น ก็จะมี vivo S16e รุ่นราคาถูกสุดเริ่มต้น 10,500 บาท vivo S16 ราคาเริ่มต้น 12,500 บาท และรุ่นใหญ่นะครับ vivo S16 Pro ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 16,400 บาท จุดเด่นของสมาร์ทโฟนทั้ง 3 รุ่นนี้ ก็ยังคงมากับจุดเด่นในเรื่องของการถ่ายภาพอยู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนเช้า หรือแม้แต่ตอนกลางคืนที่มีแสงน้อยก็ตาม ไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องแสงอีกต่อไป เนื่องจากสมาร์ทโฟนทั้ง 3 รุ่นนี้ เขามาพร้อมกับแฟลชแบบ soft light ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังสำหรับในไทยเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อกันเท่าไหร่นะครับมือถือ vivo ในซีรีส์ S เนื่องจากเขาขายแค่ในจีนเท่านั้น แต่เมื่อทาง vivo ได้นำสมาร์ทโฟนซีรีส์นี้ไปขายในต่างประเทศ เขาก็จะมีการเปลี่ยนชื่อใหม่อย่างรุ่นที่ผ่านมา S15 Series พอขายในบ้านเราก็จะเป็นชื่อ V25 Series แทน แต่สเปคก็จะไม่ได้เหมือนกันแบบ 100% นะครับ ก็มีการปรับแต่งสเปคอยู่บ้างในบางเรื่อง แต่กรณีที่เลวร้ายสุดคือ บางทีอาจจะโดน downgrade สเปคลงจากรุ่นที่วางขายในจีนอีกก็ได้แบบรุ่นที่ผ่านมา ส่วนมันจะมีอะไรที่น่าสนใจอีกบ้างนะครับในสมาร์ทโฟน 3 รุ่นนี้ เดี๋ยวเรามาฟังสรุปทั้งหมดพร้อมกันเลย สิ่งที่เราเห็นครั้งแรกด้านหลังของมือถือทั้ง 3 รุ่นนี้เด่นมากนะครับก็คือไฟแฟลชแบบวงแหวนขนาดใหญ่ไม่ได้มีเฉพาะแค่ด้านหลังเท่านั้น ด้านหน้าของทั้ง 3 รุ่นนี้ก็มีแฟลชแบบ soft light 2 ดวงเช่นกัน เรียกว่าเขาทำมาเพื่อขายเอาใจ คนที่ต้องการใช้มือถือสำหรับการถ่ายภาพจริงๆ หรือไม่จำเป็นแค่การถ่ายภาพอย่างเดียวนะครับ เนื่องจากปัจจุบันนี้เรามีการใช้ถ่ายวิดีโอกันมากขึ้น หลังจากการมาของ TikTok ใครๆก็อยากจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรืออยากจะซื้อมาเอาไว้เพื่อไลฟ์สดขายของออนไลน์ ก็สามารถใช้มือถือรุ่นนี้ในการถ่ายวิดีโอได้ เพราะไฟแฟลชที่เขาให้มาทั้งด้านหน้าและด้านหลังจะเป็นไฟแบบ soft light แสงแบบนุ่ม มีคุณสมบัติในการกระจายแสงที่ balance มากๆนะครับช่วยให้ใบหน้าของเราได้รับแสงสม่ำเสมอกันทุกส่วน ภาพที่ออกมาก็จะมีความสว่างและชัดเจนมากขึ้น ทั้งนี้ไฟแฟลชยังสามารถปรับแสงได้หลายรูปแบบอีกด้วย เพื่อให้เหมาะกับการถ่ายภาพสถานการณ์ที่แตกต่างกันไปโหมดการถ่ายวิดีโอแบบหน้าชัดหลังเบลอ ฟีเจอร์คล้ายๆที่เราเคยเห็นบน iPhone นะครับ ใน S16 Series ก็รองรับฟีเจอร์คล้ายๆ Cinematic Mode เช่นกัน มีโหมดการถ่าย Vlog นะครับเผื่อใครอยากจะเป็นสาย creator สร้างสรรค์วิดีโอ แต่อาจจะมีความรู้ไม่มากนักในเรื่องการตัดต่อ ฟีเจอร์นี้ก็จะเป็นประโยชน์มากๆ และโหมดสุดท้ายคือ 3D Animation Effect การเปลี่ยนภาพใบหน้าของเราให้กลายเป็นภาพการ์ตูนแอนิเมชันเพื่อเอาไว้เล่นสนุกๆกันแชร์กับเพื่อนบนโซเชียลเน็ตเวิร์กกล้องหน้าในรุ่น S16 และ S16 Pro จะได้ความละเอียดเพิ่มขึ้นจาก S15 Series รุ่นก่อนนะครับ เดิมความละเอียด 32 ล้านพิกเซล เป็น 50 ล้านพิกเซล พร้อมระบบ Auto Focus ส่วนรุ่น S16e กล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้าน กล้องหลังในรุ่น S16 และ S16 Pro จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ตัวนะครับ กล้องหลักรุ่น Pro ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล เซนเซอร์ Sony IMX 766V ส่วนรุ่น S16 กล้องหลักความละเอียด 64 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องที่เหลือ 2 ตัวจะได้เหมือนกัน เป็นกล้อง Ultra Wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล และกล้อง macro นะครับความละเอียด 2 ล้านพิกเซล ในรุ่น S16e มีกล้องหลังทั้งหมด 3 ตัวเหมือนกัน แต่จะโดนตัดกล้อง Ultra Wide ออกไป กล้องหลักความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล มีกล้อง Depth Sensor ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล และกล้อง macro ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล และท้ายสุดนะครับในกล้องหลักของทั้ง 3 รุ่นนี้ จะรองรับระบบการสั่น OIS เหมือนกันทุกรุ่น หน้าจอแสดงผลทั้ง 3 รุ่นนี้จะมีการปรับขนาดของจอให้ใหญ่ขึ้นจากเดิมนิดหน่อยนะครับในรุ่น S16 และ S16 Pro จะได้หน้าจอสเปคทุกอย่างเหมือนกัน เป็นหน้าจอแบบโค้งขนาดใหญ่ 6.78 นิ้ว รองรับการแสดงผลสีแบบ 10 บิต คอนทราสต์จอ 8 ล้านต่อ 1 ส่วนรุ่น S16e จะได้หน้าจอแบบแบนนะครับขนาด 6.62 นิ้ว คอนทราสต์จอ 6 ล้านต่อ 1 ส่วนสเปคจอที่เหลือก็จะคล้ายๆกันเลย ใช้ panel หน้าจอแบบ AMOLED รองรับค่า refresh rate 120 Hz ความละเอียดจอนะครับ Full HD Plus Touch Sampling Rate 360 Hz รองรับขอบเขตสีเทคโนโลยี DCI-P3 ส่วนเรื่องระบบเสียงของทั้ง 3 รุ่นนี้ ผมยังไม่เห็นข้อมูลจากทาง vivo ออกมาพูดถึงเรื่องนี้มากเท่าไหร่นะครับ มีความเป็นไปได้ว่าทั้ง 3 รุ่นนี้อาจจะเป็นลำโพงตัวเดียวเหมือนกับ V25 Series ก็เป็นไปได้โดยประมวลผลของทั้ง 3 รุ่นนี้ทาง vivo เขาอาจจะไม่ได้ทำออกมาเพื่อแข่งขันด้านความแรง CPU เป็นมือถือสาย gaming อย่างแบรนด์ลูก iQOO นะครับ เน้นเป็น CPU ที่เหมาะสมตามราคา ในแต่ละรุ่นเขาก็จะเลือกใช้ CPU ที่แตกต่างกันไป ใน S16 Pro จะได้เป็น CPU Dimensity 8200 ชิปตัวรองรุ่น flagship จาก Dimensity 9200 ขนาดชิปเล็กมากนะครับ ผลิตโดยสถาปัตยกรรม 4 นาโนเมตร ความเร็ว 3.1 กิกะเฮิรตซ์ GPU เป็น Mali G610 คะแนน AnTuTu ทดสอบออกมาได้ประมาณ 900,000 คะแนน แรมใช้เทคโนโลยีแบบ LPDDR5 ส่วนรุ่น S16 จะได้ CPU ตัวเดิมจากรุ่นที่แล้วเป็น Snapdragon 870 ความเร็ว 3.2 กิกะเฮิรตซ์ ขนาดชิป 7 นาโนเมตร GPU Adreno 650 คะแนน AnTuTu ประมาณ 780,000 คะแนน ส่วนรุ่นน้องเล็กสุด S16e จะได้ CPU จาก Samsung เป็น Exynos 1080 ความเร็ว 2.8 กิกะเฮิรตซ์ ขนาดชิปนะครับ 5 นาโนเมตร GPU เป็น Mali G78 คะแนน AnTuTu ประมาณ 700,000 คะแนน โดยความจำสูงสุดรุ่นนี้นะครับให้มาที่ 256 กิก รุ่น 16 และ 16 Pro ความจุสูงสุดขนาด 512 กิก และมีระบบระบายความร้อน Vapor Chamber รุ่น 16e และ 16 จะได้แรมเทคโนโลยี LPDDR4X เหมือนกัน และแรมของทั้ง 3 รุ่นนี้จะมีขนาดสูงสุดเท่ากันนะครับ อยู่ที่ 12 กิกะไบต์แบตเตอรี่และการชาร์จไฟทั้ง 3 รุ่นจะได้สเปคทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย แต่รอบนี้ทาง vivo ได้มีการลดกำลังไฟลงจาก S15 Pro รุ่นก่อนหน้านี้นะครับ เดิมชาร์จเร็วอยู่ที่ 80 วัตต์ ลดลงมาเหลือชาร์จเร็ว 66 วัตต์ ก็ไม่ได้เป็นเรื่องอะไรที่ใหญ่มาก เพราะมันยังคงสามารถชาร์จแบตได้เร็วเหมือนเดิม ชาร์จแบต 0 ถึง 50% ใช้เวลาเพียงแค่ 19 นาทีเท่านั้นนะครับ กับขนาดแบตเตอรี่ให้มาความจุ 4,600 มิลลิแอมป์ดีไซน์ด้านหลัง S16 Series จะเห็นการเปลี่ยนแปลงแบบสังเกตได้ชัดเจนมากๆนะครับ ตรงบริเวณโมดูลกล้อง จากเดิมที่เคยแยกออกเป็น 2 ส่วน จะมีแผ่นสีดำตรงโมดูลกล้องขนาดใหญ่ รอบนี้เขาก็ได้นำจุดนั้นออกไปเรียบร้อยแล้วทำให้โมดูลกล้องหลังนะครับมีความกลมกลืนกับสีตัวเครื่องมากขึ้น โดยเฉพาะสีเขียวจะมีความพิเศษมาก เพราะมันไม่ได้เป็นแค่ฝาหลังสีเดียวทั้งหมดเลย เขามีการเพิ่มลวดลายลักษณะเหมือนหยกทำให้สมาร์ทโฟนรุ่นนี้ดูพรีเมียมขึ้นนะครับ สีของเครื่องแต่ละรุ่นที่เปิดวางจำหน่ายมีสีอะไรบ้าง สามารถดูได้จากภาพตัวอย่างที่ขึ้นบนจอนี้ น้ำหนักของรุ่น S16 และ S16 Pro นะครับ หนักเท่ากันอยู่ที่ประมาณ 182 กรัม ความบาง 7.3 มิลลิเมตร ส่วนรุ่น S16e น้ำหนักเครื่องนะครับอยู่ที่ 189 กรัม และความบาง 7.8 มิลลิเมตร ระบบการเชื่อมต่อทั้ง 3 รุ่นจะรองรับการใช้งาน 5G เหมือนกันหมดนะครับ Wi-Fi เป็นเวอร์ชัน6 ใช้งานได้ 2 ซิม รองรับการใช้งาน NFC Bluetooth รุ่น Pro จะเป็นเวอร์ชัน5.3 ส่วนที่เหลือนะครับเวอร์ชัน5.2 ระบบบริการ Android รุ่น S16 และ S16 Pro จะเป็น Android เวอร์ชัน13 ครอบทับด้วย Origin OS 3 ส่วนรุ่น S16e ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นทาง vivo จึงตัดสินใจเลือกใช้ Android เวอร์ชัน11 รุ่นเก่ามากนะครับ ทั้งที่เปิดตัวมือถือมาในปี 2022 จะเข้าปี 2023 แล้ว เรื่องนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นเลย ถือว่าเป็นข้อพิจารณาที่สำคัญมากๆนะครับ หากไม่ได้รับการอัปเกรดเวอร์ชันของ Android ในอนาคต ทั้งหมดนี้จะเป็นการสรุปสเปคคร่าวๆของ vivo S16 Series ทั้ง 3 รุ่น หากเพื่อนๆฟังรายละเอียดทั้งหมดจนจบแล้ว ก็น่าจะทราบดีว่ามือถือในซีรีส์นี้มันมีความน่าสนใจตรงไหน และเน้นขายใครเป็นพิเศษ ส่วนตัวผมมองว่ามือถือทั้ง 3 รุ่นนะครับ น่าจะเหมาะกับผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย เนื่องจากฟีเจอร์และฟังก์ชันต่างๆ ทุกอย่างที่เขาทำมาในมือถือซีรีส์นี้ ค่อนข้างจะตอบโจทย์ผู้หญิงซะส่วนมาก คือเน้นการถ่ายภาพที่สวยงามนะครับ มีแฟลชมาให้ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง ถ่ายภาพได้ทั้งวันเลย ส่วนผู้ชายน่าจะเหมาะกับมือถือสเปคโหดๆหน่อย CPU ต้องแรงนะครับ เน้นการเล่นเกมอย่างพวก iQOO Xiaomi หรือว่า Moto พวกนั้นน่าจะเหมาะกว่า ถามว่ามีโอกาสขายในไทยไหม มีแน่นอนนะครับ แต่จะไม่ใช่ชื่อ S26 Series แบบในจีน ปกติเขาจะมีการเปลี่ยนชื่อใหม่และปรับสเปคบางส่วน เวลาเปิดขายที่ต่างประเทศ พอเปิดตัวในบ้านเรานะครับ อาจจะมาในชื่อ V26 Series ก็เป็นไปได้ เดี๋ยวคอยติดตามกันต่อไป ส่วนราคาที่จีนเป็นยังไงบ้าง เปิดขายกี่รุ่นนะครับ ให้ดูจากภาพบนหน้าจอได้เลย เพราะข้อมูลเยอะมาก ผมทำสรุปราคาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้ง 3 รุ่น เพื่อนๆ คนไหนที่ดูคลิปนี้จบแล้ว หากว่าคุณชอบในการนำเสนอข้อมูลของผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และคอยติดตามอัปเดตข่าวสารข้อมูลสมาร์ทโฟนต่างๆ อย่าลืมนะครับที่จะกด Subscribe ติดตามกันด้วย วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ